น่าจะร้อนอ่ะร้อนแรงกิน เฮ้ยกิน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  กิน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 
น้องๆที่ความสูงไม่ถึง1.20 เมตรเรามีชูชีพให้น้องฟรีนะครับ ลอดใต้สไลเดอร์ไปอยู่ซ้ายมือชูชีพฟรีนะครับ
ด้าน อ๋อขอบคุณครับ
ครับลงน้ำเราขอเป็นชุดว่ายน้ำนะครับถ้าเอามาก็ใส่ได้เลย
ครับผม
ถ้าไม่ได้เอามาเรามีให้เช่า50 บาท เล่นได้ถึง6 โมงเย็นนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
ว้าโฮเชียบาโฮจ้าโฮจาบาโดโฮจาบาโด